สวัสดีครับ พามาดู Captain Cook รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหน้าเขียว แล้วก็ตัวสายก็เป็นสีทองแล้วก็สี silver นะครับสองกษัตริย์หรือว่า two-tone นั่นเอง ไซส์ 43 มิลครับ เป็นระบบ stopwatch หรือว่า chronograph ครับผม ตรง bezel ตรงขอบก็ฝังเป็น Hi-Tech Ceramic สีเขียวเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวสาย PVD สีทอง ขอบที่เป็นสีทองก็เคลือบ PVD นะครับ ตัว stopwatch หรือว่าปุ่มจับเวลาก็เป็นแบบขันเกลียวครับ screw down นะครับ screw crown สวยงามครับรุ่นนี้กระจกก็ sapphire ทรงโดม bubble นั่นเองครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Captain Cook ก็เคลือบป้องกันแสงสะท้อนทั้งด้านในและก็ด้านนอก เป็นเครื่อง Nivachron รุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมคาลิเบอร์ R801 สำรองพลังงานได้59 ชั่วโมงครับรุ่นนี้ เครื่อง chronograph จับเวลาที่สำรองพลังงานได้ 59 ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับผม แล้วก็ตัววันที่ก็คงเอกลักษณ์สีแดงเป็นแบบคลาสสิก แล้วก็ฝาหลังก็โชว์เครื่องครับ เห็นกลไกการเดินด้านในเนี่ยฮะตัวกระจกตัดแสงเวลาเรามองก็จะมองง่ายครับ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยผมจะซีลพลาสติกนะครับและพลาสติกไว้อยู่นะครับ เพื่อ save นาฬิกาไม่ให้การเกิดรอยนั่นเองครับ ตัวที่เป็นสีแดงเนี่ยสมอสีแดงเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับของ Rado เลยนะฮะที่บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นนาฬิกาออโตเมติก แล้วก็รุ่นนี้ก็มี index ตรงชั่วโมงแล้วก็เข็มเป็น night light นะครับ Super-LumiNova จะมองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ ไซส์ 43 มิลก็ขึ้นข้อมือก็ถือว่าสวยงามครับ ก็เหมาะกับข้อมือลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะคนส่วนใหญ่ที่ใส่ได้นะครับ รุ่นนี้ มาพร้อมสายหนังแล้วก็สายผ้านาโต้นะครับ แถมให้รุ่นนี้ครับ ถ้าต้องการมาลองสินค้าก็แวะมาชมที่เคาน์เตอร์ Rado ได้ทุกสาขาเลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีแน่ก็แวะที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยครับ สวัสดีครับ